ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวเวฟร้อยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับ A racing นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ เปิดแล้วก็ถอดให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าคันนี้ใส่ api นะครับ มันเป็นกล่อง กล่องแบบว่าที่เขาจูนสำเร็จมาแล้ว แล้วเราเอามาจูนเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูแบบสดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการถอดเฟรมตัวนี้นะครับ ว่าข้างใน มันเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วน api นะครับ ผมจะ เอาไว้ประมาณตรงนี้นะครับ ก็เอาสาย ไอ cable tie นะครับ ใส่ล็อกเอาไว้นะครับ เพราะว่ายางลูกยางเดิมมันล็อกไม่ได้นะครับ ลูกยางเดิมมันอัน ครึ่งครึ่งนึงของกล่อง api นะครับ กล่อง api นี่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากเลยอุ้ย งานเง่าแล้วครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ งานเง่านะครับ ว่าเดี๋ยวถอด ถอดอันนี้ก่อนเลยนะครับ เอาวางไว้กับพื้นนี่แหละสดๆก็เดี๋ยวเราถอดกันสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมถอดเสร็จนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำ เอ่อถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดู api นะครับ นี่ api นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาตัด ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่ามันขนาดไหน แต่ผมไม่มีกล่องเดิมนะครับ ผมเสียดายมากเลยตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมหาอะไรตัดก่อน ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่ตัดแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะคมหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยว ลองตัดดู อ่า <laughs> อ่าหลุดแล้ว
เละเลยกล่อง
อืม เป็นรอยเลยครับ เพื่อคุณผู้ชมเราทำได้ครับ โอ้ย
หนักกว่าเก่าอีก
นี่ นะครับ กล่อง api นะครับ ก็ เหมือนจะเดินสายใหม่นะครับ นี่ ตามจริงมันก็ ใส่ได้แหละครับ แต่รถมันมีปัญหาสลับขั้วสายหรือยังไงนี่แหละครับ ก็เลยต้องเดินสายใหม่ นี่ เห็นไหม ก็ขนาด ถ้าเกิดของเดิมนะครับ มันก็จะ เล็ก เล็กประมาณนี้ได้มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ประมาณซีกนี้ อันนี้ผมใส่ api ก็ผมเห็นอันที่มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ มันจะมีที่จูนอยู่ตรงเนี้ย ที่จูน ใครใครที่ว่าเคยเล่นกล่อง api ประมาณเนี้ยคือจะรู้นะครับว่ามันมีที่จูน แต่ของผมมันไม่น่าจูนได้นะครับ ก็ คันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมไปอัพห้าสามยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมดูนะครับก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูภายในนี่ตรงนี้เห็นไหม คุณผู้ชมดู อันนี้ขอนอกเรื่องเกี่ยวกับกล่อง api นะครับก็คือว่าไหนๆก็ถอดละ คือตรงเนี้ยคือผมก็ต้องรื้อรื้อไปเลยนะครับไอ้ที่ว่ามันเป็นห้องที่ว่าใส่แบตเตอรี่นะครับ ต้องรื้อไปเลยเพราะว่า ดิสหลังอะที่ว่าเป็นปั๊มกระทุ้งอะมันต้อง เอาออกนะครับมันติดก็เลยต้องยกออก ก็คลิปนี้ก็คงจะมีรีวิว api ก็ประมาณนี้นะครับก็ความเร็วก็ไปดูคลิปเก่าที่ว่าผมลงให้นะครับประมาณ ร้อยหนึ่ง ร้อยสองประมาณไม่เกินนี้นะครับ ก็ ส่วนกล่อง api นี้นะครับผมก็จะเอามาไว้ประมาณช่องนี้ครับ เพราะว่าผมตัดไปแล้วผมไม่มี cable tie นะครับก็จะ ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็ถามว่าแรงกว่ากล่องเดิมไหมมันแรงแรงกว่ากล่องเดิมแล้วก็แรงกว่ากล่องส้มนะ แต่ว่ากล่องส้มผมยังไม่ได้ทดลองนะครับถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ ซื้อกล่องส้มนะครับผมก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านดูนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับห้องเครื่อง อะไรนะ เนี่ย ครับ แล้วก็จะมีกล่องไฟดีเลย์นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ ดีเลย์ก็ห้อยอยู่ประมาณตรงนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบไปกับกล่อง api เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการชมคลิป ต่อๆไปนะครับผมก็ ขอลาตัวขอตัวลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ เอ่อคลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปเสริมนะครับจากที่ว่าผมถอดเจ้ากล่อง api ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ ทีนี้ตัว หน้าปัดเรือนไมล์ระบบไฟชุดบนนะครับมัน มีปัญหา เนี่ยพอผมกด เปิดสวิตช์ ไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นป่ะนะคือตอนนี้แบตผมใกล้หมดแล้วผมก็จะเร่งถ่าย เนี่ยคือไฟมันไม่เดินนะครับผมก็ไม่ทราบสาเหตุว่ามันมาจากอะไรนะครับ นี่เห็นนะ คือว่าถ้าเกิดเราสตาร์ทนะครับมันก็จะขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นนะ เนี่ยครับมันก็จะรวนๆประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนละกัน นะครับก็ ไม่รู้ว่ามันมาจากสาเหตุอะไรนะครับ ผมหาไม่เจอ คือตอนแรกมันหายแล้ว แล้วก็กลับมาเป็นใหม่ เดี๋ยวผมหา ปัญหาก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นจากตรงไหนคลิป ตอนนี้ผมก็ได้หาสาเหตุเจอแล้วนะครับ จากที่ว่าไฟมัน ไม่ติดนะครับ ไฟมันรวนนะครับ ที่ว่าเปิดสวิตช์ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรใช้ไม่ได้ ตอนนี้กลับมาใช้ได้ทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ อันนี้ไฟท้ายนะครับ อันนี้ไฟท้ายนะครับ ทุกอย่างกลับมาปกติเลยนะครับ ผมก็ โล่ง ตอนนี้ก็มืดมากแล้วนะครับ ก็ดูดิ มืดตึ๊บ ผมมานั่งทำรถอะคิดดู ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ ถ้าไฟไม่ขึ้นสวิตช์นะครับ ถ้าเกิดเปิดไฟไปแล้วทีนี้ ถ้าเกิด ของคุณผู้ชมเป็นหน้าปัดแบบธรรมดานะครับ เป็นอนาล็อก ตัวไฟ ตัวนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ว่าง แล้วก็ไฟเลี้ยวเปิดไม่ได้ แล้วก็ บีบแตร ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดแบบว่า เราเปิดสวิตช์แล้วมันประมาณนี้ครับ ไฟไม่ติด แต่ตอนนี้คือผมสามารถแก้ไขติดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่สาเหตุคือ ของผมเช็คก็จะเป็นตัวฟิวส์นะครับ ฟิวส์มันอาจจะหลวมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ตอนนี้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ ทำการ ปิดปิดฟิวส์ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวหาอะไรมารัดนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปกับ การแก้ไขปัญหาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ